สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการดนตรีทิพย์สัญจรนะคะ ดิฉันตรีทิพย์กมลศิริ ผู้ดำเนินรายการวิทยุดนตรีทิพย์ทางสถานีวิทยุจุฬา ออกอากาศทุกเช้าอาทิตย์ค่ะ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ วันนี้นะคะขอพาคุณผู้ชมสัญจรออกนอกสถานที่ค่ะ มาพบกับคุณครูปิ่นอาจารย์ทิพย์ทูอารามวิทยาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูตูน
ค่ะ อาจารย์ทิพย์ทูนะคะเป็นรองประธานของ Thailand International Piano Festival ซึ่งในปีนี้นะคะก็เป็นครั้งที่สองแล้ว แล้วก็งานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่สองถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนปีนี้นะคะ ก่อนเทศกาลเปียโนนานาชาตินี้จะเริ่มขึ้น ในวันนี้เราก็จะมาฟังมุมมอง ฟังแนวคิดของคุณครูปิ่นนะคะ เกี่ยวกับดนตรี ฟังแล้วได้อะไร แล้วก็ดนตรีให้อะไรกับเรา
สำหรับผู้ที่ยังไม่ค่อยเชี่ยวชาญหรือว่าอาจจะยังไม่ค่อยเคยฟังดนตรีคลาสสิกว่าทำไมเราต้องสนใจมาฟังดนตรีคลาสสิกก็จะมีสี่เหตุผลหลักๆ
อือฮึ ค่ะ อืม อือฮึ
คือจริงๆอาจจะต้องมีมากกว่านี้อีก แต่ว่าเอาขอให้สั้นๆจับใจความง่ายๆ
ดีค่ะกระชับกระชับดีไหมคะ
นะ อันแรกก็คือจะทำให้เราฝึกสมาธิได้ดีช่วยในเรื่องของการจินตนาการ
อืม
ข้อที่สามเนี่ยจะเป็นเรื่องของ
อืม
empathy ซึ่งคือความเห็นอกเห็นใจเข้าใจความรู้สึกของคนอื่น
อือฮึ ค่ะ อืม
แล้วก็สุดท้ายก็คือดนตรีสามารถพาให้เราออกไปจากความรู้สึกแย่ๆได้งั้นขออธิบายเรื่องฝึกสมาธิเพิ่มอีกนิดนึงได้ไหมคะ
อืม ดี ได้เลยค่ะได้เลย
ค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยดนตรีคลาสสิกเป็นเพลงที่มีความยาวค่อนข้างนาน
อืม
บางเพลงอาจจะมี หนึ่งถึงสอง นาทีก็ได้ หรือบางเพลงอาจจะยาวเป็นหลักชั่วโมงเกือบชั่วโมงหรือชั่วโมงกว่าก็ยังมี
อือฮึ อือฮึ
แต่แน่นอนเขาก็จะถูกแบ่งเป็นหลายๆท่อน
ค่ะ
ค่ะ เขาจะไม่ได้ให้เราฟังยาว <laughs> หนึ่งชั่วโมงโดยที่ไม่เบรกเลย
อือฮึ อืมแต่ว่าในหนึ่งชั่วโมงที่ยาวเนี่ยมันก็จะมีอรรถรสหรือมีความเข้มข้นที่ผ่านกระบวนการความคิดมาอย่างละเอียดถี่ถ้วนมีขนบหลายอย่างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หลายมิติของดนตรีที่ต้องทำความเข้าใจจากประสบการณ์นะคะ
ค่ะ ค่ะเปรียบเทียบเป็นอาหารนะคะ การฟังดนตรีคลาสสิกก็คือด้วยความครบรสของเขา เขาก็จะมีอาหารที่เป็น starter เรียกน้ำย่อย มีอาหารที่เป็น main dish อาหารเมนูหลัก
อืมค่ะ
แล้วก็มีอาหารหวานตบท้าย
ค่ะ
คือซึ่งส่วนใหญ่แล้วจริงๆดนตรีคลาสสิกจะมีสองท่อนถ้าถ้าเป็น
อืม อืม
large scale work หมายถึงว่าเป็นเพลงที่ค่อนข้างยาว
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นที่สองนะคะเรื่องจินตนาการดนตรีคลาสสิกช่วยช่วยให้เราจินตนาการยังไงในความยุ่งเหยิงของชีวิตสมัยใหม่ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายและเรารออะไรไม่ค่อยเป็นแล้ว
อือฮึ อืม มากๆค่ะ อือฮึ อืม อืม
การได้มีสมาธิกับเพลงที่มีความยาวอะค่ะ
อือฮึ
ทำให้เราเปิดกล่องจินตนาการของเราว่าจริงๆแล้วจะเป็นดนตรีประเภทไหน มันเป็นสิ่งที่ทำให้คนรู้สึก
อืม
เพราะเราจะได้ยินอยู่บ่อยๆว่าดนตรีเนี่ยเป็นภาษา
ค่ะ
universal คือไม่ว่า
เป็นภาษาสากล
ใช่ ไม่ว่าคุณจะพูดภาษาอะไรดนตรีก็สามารถเข้าถึงทุกคนได้
อ่าค่ะ
เช่นเพลงเศร้าเนี่ย
อืม
จริงๆแล้วก็คือแค่เพลงเศร้า
อือฮึ อือฮึ
แต่เศร้าของครูตู้ เศร้าของปิ่นก็คนละเศร้า
แต่ละคนก็จะมีประสบการณ์ชีวิตที่แตกต่างกันนะคะ
แตกต่าง
เป็นเสน่ห์ของดนตรี
ค่ะ
เพราะว่าไม่มีการปิดกั้นจินตนาการ แล้วก็ดนตรีนี่จริงๆแล้วก็มีดนตรีที่เราเรียกว่าเป็นดนตรีบริสุทธิ์ ไม่ได้อิงเรื่องราวนะคะเป็น
ค่ะ
absolute music แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น program music ซึ่งก็จะอธิบายถึงเรื่องราวบุคคลสถานที่ทิวทัศน์อะไรที่สวยงาม
ค่ะ
มักจะอยู่บนชื่อเพลงเป็นต้น
ค่ะ
จะเป็น guideline ก็ได้ในการสร้างจินตนาการให้ให้ผู้ฟังผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
นะ
ข้อที่สามอ่าเรื่อง empathy เนาะดนตรีทำให้เรารู้สึกได้คือดนตรีไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเนาะ
ข้อที่สามใช่ อ่า อืม
แต่ถ้าเปรียบเป็นเป็นสิ่งมีชีวิตคือเรามีเพื่อนหรือเรามีสัตว์เลี้ยง
อืม อือฮึ
ที่เวลาที่เราเศร้าแล้วเขาเข้าใจเราแค่นั้นก็พอแล้ว
อืม
เราจะออกจากความทุกข์หรือความโศกได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีสิ่งที่แฮปปี้เกิดขึ้นแล้วเราถึงจะถูกพาออกไปจากวัฏจักรนั้นนะคะแต่ในอีกฝั่งหนึ่งก็คือเขาสามารถดึงเราให้รู้สึกดีขึ้นหรือว่าผ่อนคลายมากขึ้น
อือฮึ อือฮึอืม อืมค่ะ จริงๆแล้วดนตรีเนี่ยมันให้อิสระกับการที่เราจะรู้สึกกับดนตรีนั้นๆ มันสร้างความสุขให้ผู้ฟัง เวลาที่เราฟังดนตรีเนี่ยในขณะที่โลกปัจจุบันมันมีความสะดวกสบายเยอะแยะมากมาย ทุกคนเสพสื่อทางหน้าจอ การฟังดนตรีสดก็มีความสำคัญ
สิ่งที่ถูกอัดเข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มต่างๆก็ไม่สามารถเปรียบเทียบได้กับประสบการณ์การไปอยู่ในที่แห่งเดียวกันกับเพื่อนฝูงกับครอบครัว
ค่ะ อืม อืม รวมทั้งผู้ฟังรอบข้างด้วย
ที่ ค่ะที่ที่เราอาจจะไม่รู้จักประสบการณ์ร่วมที่เราหาไม่ได้จากหน้าจอหรือหูฟัง
นะคะ อือฮึ อืม บรรยากาศสดเหมือนกับเราเราทานของสดให้ความอร่อย บางทีเราหาไม่ได้จากทางหน้าจอนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมหาโอกาสตามที่ถนัดในการที่จะไปเสพดนตรีสดนะ
บางอย่างมันเกิดขึ้นจากอะคูสติกของฮอลล์โดยที่การอัดเสียงดนตรีสดใช่ไหมคะผ่านเข้าไปใหม่สมมติเปียโนเข้าใหม่
อ่าด้วย อือฮึ ค่ะ
จากไมค์ต้องถูก convert ไฟล์อีกกี่รอบจะต้องถูกอัปโหลดขึ้น
อือฮึ อืม
Spotify หรือจะ
อืม
YouTube มันก็จะมีความสูญเสียในเรื่องของ
อืม
quality ที่เห็นชัดเลยคือเรื่องของ
อืม
tone color ซึ่งเดี๋ยวเราจะอธิบายกันในคลิปต่อไปมันจะฟังได้ชัดเจนมากๆในการฟังดนตรีสด
อืม อือฮึ อืม ดนตรีสดเนี่ยมันก็มีเสน่ห์ในความที่บางทีมันมีอะไรเปื้อนๆนิดนึงด้วยความที่มนุษย์ของเรายังแตกต่างกันเลย
ค่ะ
เราไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันก็เป็นความสวยงามที่ไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นเสน่ห์ของดนตรีสดก็อยากจะชวนกันมา เราสามารถที่จะหาฟังดนตรีสดดีๆจากนักเปียโนรุ่นใหม่ที่ตั้งใจซ้อมตั้งใจจัดเทศกาลนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนมาให้กำลังใจกัน ทราบว่ามีบทเพลงเยอะเลยที่ตั้งใจฝึกฝนแล้วก็ซ้อมกันมาเพื่อจะนำเสนอแล้วเราก็พยายามที่จะย่อยสิ่งเหล่านี้ก่อนที่จะถึงวันงาน
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะเดี๋ยวเราไปพบกันในคลิปหน้า
ได้เลยนะคะ
นะคะ ซึ่งจะเป็น
งั้น
เครื่องมือในการช่วยฟังว่าถ้าเราอยากจะจินตนาการระหว่างที่เราฟังเพลง
อือฮึ
มีจุดจับอะไรบ้างที่เราสามารถเลือกฟังได้
ค่ะ อาจารย์ปิ่นก็จะมีแนวทางในการทำความรู้จักกับดนตรี เรียกว่าดนตรีคลาสสิกนะ อันนี้โดยเฉพาะสำหรับเปียโนเนี่ยแหละค่ะนะคะ เราก็สามารถนำไปปรับประยุกต์ได้ด้วยนะคะ งั้นเราพบกันในคลิปหน้านะคะของรายการดนตรีทิพย์สัญจรกับคุณครูปิ่นค่ะ ในวันนี้สวัสดีค่ะ